ขอบคุณค่ะ ผ่านมาจัง
นี่แหละดูดู
แม่แม่จากสรศรีนะคะนี่สรศรี
อ่า
มาช่วยมัด
นี่นะคะ
โอ้สวยนะเนี่ยจาก ไม่เป็นยังค่ะบ่เห็นบ่เห็นค่ะ แต่บ่เห็นข้อกลมไม่เป็นยังหรอก ข่อยนี่ข้อพี่ข่อยใส่เบอร์แล้วน้องเหี่ยวไม่เป็นยังหรอก ของข่อยได้ของข่อย อ้าวเพลงไทยไล่สวนกับโต๊ะไผ่โต๊ะมันแล้วไล่สวนกันแล้ว
ได้แล้ว
ปิดเสียงไลฟ์สด
ปิดละ
คลิปของมันหนังคลิป
ดังๆเลยดังๆเลย
โอ้ย
หนูคลิปปล่อยเลย
ตรงนะคะสีสวยไหมคะ สวยก็
คลิปปล่อยเลยคลิปปล่อยเลยคลิปคลิปมันทำได้คลิปปล่อยเลย
กดหนึ่งให้ดอกให้ดูหน่อยนะคะ
ปล่อยแล้วหนูไม่ได้ทำอะไร
คลิปมันทำได้
ได้หนึ่งนาทีเองนะยาย
สวยมากเลย
ฮะ
หนึ่งนาที
นะคะ
เออนั่นแหละ
สวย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 
ปล่อยเลย มันทำได้
สวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะ
ใส่เพลงได้
ทุกคนเลยนะคะสี
อืม นี่ก็เปิดไฟสวยเลยนะคะ นี่เลย
โอ้
อืมเอาให้มันครบก่อนไม่ได้นะ มิวปะ มิวไปโหลดคลิป
ฝั่งนี้ก็จะเป็นตุงสีเหลืองนะคะสีสีเหลือง สวยมาก
เพลงเป็นลิขสิทธิ์นะพี่ดา
จ้า
ลงไลฟ์เลยเดี๋ยวมันจะเสียทิ้งเปล่าๆ ปิดเสียงไว้มันก็บ่คือ เพราะว่าหนังเดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบนี้แล้ว
เออไปวัดอะไรให้ก่อนก็ได้แล้วจะขี้ทีหลัง แต่ว่าเสื้ออันนี้จะเอายาวมันเลย
มาดูหนังกลางแปลง ตอนนี้หนังเดี๋ยวนี้เขามีแบบนี้ก่อน
ว่าไง เดี๋ยวกรรไกรขอขอได้ไหมครับ ครับ เดี๋ยวเอาสีแดงพอ ครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล สมร ชาแนลนะคะ มีหนังกลางแปลงนะคะ เอฟ ซี
ยกลงมาก่อน เอ้ยโอนตังค์ให้แล้วใช่ป่ะเอ้ยอ๋ออ๋อโอนตังค์ให้แน่ใช่ไหม
หมดแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังแต่งไฟนะคะแอดชัยนะคะ เรื่องของฉันนะคะฉายหนัง หรือยังคะ ฉายแล้วนะคะไฟ เจอสายหนังดูหน่อย อ๋อ มันดูไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันติดเหลืองติดแดงนะคะ
เขาเปิดเพลงเพลงลิขสิทธิ์นะคะ ก็เมื่อกี้ยายก็เลยรีบลงไลฟ์เลยนะคะ ถ้าไม่รีบลงคือก็คือไลฟ์มันจะไลฟ์ฟรีเลยนะคะ เอฟ ซี นะ ถ้าไม่รีบลงนี่ไม่ได้อะไรสักบาทเลยนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็ ขึ้นใหม่ถ้าติดก็ติดไปไม่ไม่เป็นไรนะคะ มันน้อยเนาะแต่ถ้าเมื่อกี้น่ะจะเสียดายมากถ้าถ้าเราไม่รีบลงนะคะ มันจะเสียดาย สวัสดีค่ะนะคะ
ไฟเสร็จแล้ว
ป้ากำลังเดินมานะคะ
โอเคเลยโอเคเลย มาสร้างมาแท้เอาคนมาดิ อ้าวแล้วกระบอม กระบอมเดียว แย่ด้วย แย่ด้วย โอ้ยแย่ว่าโอเค โอเคค่ะแบบนี้ก็โอเค อ่าโอเคอยู่ค่ะ ฮะ
เดี๋ยวไปเห็นเลยบอก
เนี่ยโอ้ยนวลว่าสวยแล้วเสื้อออกมาว่าสวยเนาะ
อ่านหนังสือไม่ได้
มันหน่อยโอ้มันหน่อยพอๆของยายเลยมันหน่อยนิดเดียวเหลือ
เคยเคยสวยเป็นบ่ล่ะ คนเคยเคยสวยๆแต่น้องว่า
ตัวหนังสือมันเล็กมันขยายไม่ได้เหมือนกันกับของยายเลยใช่ไหมนี่
สวยแล้ว
ไม่รู้
ค่อยไปทำที่ร้านแล้วก็ทำไม่ได้ขยายหนังสือไม่ได้
อันนี้ก็โอเคเลิศละค่ะอันนี้นะ พี่นาเขาว่าทำไมเป็นแต่เทหน่อยกว่านี้ พอดีแบบว่าตะข่ายมันซ้ำนี่ เอาแล้วบัดนี้ใครไล่สดไปตะวันเด้อบัดนี้เด้อ
เออต้มไผ่ต้มมันเด้อวันนี้ อู้หู
อ้าวหนังเลยยังบัดนี้หนังเก้า
นั่งเบื้องหนังมาวันนี้
เก้าวันเก้าคืนบ่หนังตาปิดตาแฉะว่ะ
ลงไลฟ์ดีกว่า
ฮะ
ถ้าถ้าไลฟ์นานแล้วลงเสียมันจะเสียดาย
เนี่ยดินแดงแก้บนนั่นเองเก้าวัน
แล้วค่อยขึ้นใหม่ ถ้าติดก็ติดอันใหม่ช่างมันอันเก่า
เก้าคืน
เอฟ ซี เดี๋ยวแอดลงไลฟ์ดีกว่าหนึ่งไม่ได้เอาแว่นมาก็อ่านไม่ได้อยู่ดีสองเขาจะฉายหนังแล้วป้าบอกตัวใครตัวมัน ติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะคะ เอฟ ซี เสียดายที่ เอฟ ซี อุตส่าห์ดูโฆษณาให้อุตส่าห์ เอ่อกดไลค์ให้นะคะ แอดล้อมขอลงก่อนนะคะใช่ใช่น้องมิจิค่ะ พอจะจะดันแว่นเลยเลยนะคะ ประคองพี่แตงนะขออ่านชื่อนะคะ เอ้ยจะจับแว่นอีกแล้ว
ป้าขึ้นไปดูข้างบนแล้วนะคะ เอฟ ซี จ๋า
โอ้โห เสียดายภาพชัดเจนนะคุณอะไรอะไรอะไรติยาเนาะ
ป้าขึ้นไปตรวจงานข้างบนแล้วนะคะ
บังอ๋อเห็นแล้วเห็นแต่เป็นบังโอ้โหยกออกก็ยากนะ
คุณวันจยานะคะ คุณรุจิค่ะพี่คิริออนนะคะ
เขายกใหญ่ออกให้ก็เห็นตัวตัว
คุณเจเรส คุณเกียรติ ประคองนะคะพี่รุจินะคะพี่แตงนะคะ ไม่เห็นหน้าน้องพลอยเมื่อกี้น้องพลอยที่บ้านค่ะว่าทางที่ที่บอกไม่ได้มันแล้วก็
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ